ไปอยู่เมืองนอกซะนานสบายดีนะจ๊ะ
สบายดีค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นนี่ มาที่นี่ทำไม
เอ้าเบลมาพอดีเลยลูก เบล
อ้าว
คนนี้ชื่อแบมนะจ๊ะเป็นเพื่อนสมัยเด็กๆกับนิกนะจ๊ะอยู่ข้างบ้านเรานี่เอง พอดีไปอยู่เมืองนอกซะนานตอนนี้กลับมาที่เมืองไทยมาทำธุระก็เลยจะจะมาขออยู่บ้านเราสักพักนะลูก แบมจ๊ะ คนนี้เบลนะจ๊ะเป็นลูกสะใภ้ป้าเองจ้ะเป็นภรรยาของนิกน่ะแล้วก็ยังเป็นคุณหมอด้วยนะ ทำความรู้จักกันไว้สิจ๊ะ
ค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ก่อนจ้ะ
เบล เรื่องแบมอ่ะ คุณต้องคิดมากนะ
ไม่ต้องคิดมากงั้นเหรอ
แบม แบม แบมอย่าทิ้งผมไปนะแบม แบม แบม ทิ้งผมไปเลยนะ
ใช่ ผมกับแบมอ่ะเราสองคนไม่ได้มีอะไรเกินเลยกันเลยนะ เรื่องนี้คุณสบายใจได้เลย แล้วผมก็เชื่อนะว่าภรรยาสุดสวยของผมเนี่ย ไม่ใช่ผู้หญิงงี่เง่าหรอก อ่ะว่าแต่วันก่อนคุณบอกว่ามีข่าวดีจะบอกผมอ่ะ เรื่องอะไรล่ะครับ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็แค่จะบอกว่า อาทิตย์หน้าฉันมีวันหยุดสามวันนะ
จริงเหรอ งั้นก็ดีเลยสิถ้างั้นเราสองคนไปฮันนีมูนกันดีไหม เพราะว่าตั้งแต่เราสองคนแต่งงานกันเนี่ย เราไม่ได้มีเวลาไปฮันนีมูนกันเลยนะ
ได้ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ผมมีงานเลี้ยงรุ่นด้วย ผมอยากให้คุณไปด้วยนะ คุณจะได้ไปทำความรู้จักกับเพื่อนผมไง
ได้ค่ะ
นอนกันนะ
อุ๊ย บังเอิญจังเลยนะคะคุณเบล พอดีว่าฉันก็จะไปงานร่วมรุ่นเหมือนกันนะคะ งั้นขอยืมรถสามีคุณหน่อยแล้วกันนะ
เบล ผมลืมบอกคุณไปเลยอะ ว่าแบมกับผมเรียนที่เดียวกันน่ะ ให้แบมเขาไปด้วยนะ
คุณแบมคะ ฉันว่าคุณก็ท้องโตอยู่ด้วยอ่ะ นั่งข้างหลังจะสะดวกกว่าไหมคะ
ไม่ได้หรอกค่ะ คือว่าฉันเมารถอะค่ะ คือว่าช่วงเนี้ยฉันอาจจะต้องรบกวนคุณเบลหน่อยนะคะ คุณเบลอาจจะต้องเสียสละอะไรหลายๆอย่างให้กับคนท้องแบบฉันหน่อยอะค่ะ
คุณหมายความว่าไงคะ
ฉันคิดว่าฉันจะไม่ไปคลอดลูกที่ต่างประเทศแล้วล่ะค่ะ ฉันจะคลอดที่เมืองไทยนี่แหละ
นี่คุณหมายความว่าจะอยู่ที่นี่จนกว่าคุณจะคลอดเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
นิก คุณคิดว่าไงอะ
เบล คุณก็เห็นอยู่ไม่ใช่เหรอว่าแบมเขาท้องโตอยู่นะ เขาไม่มีคนดูแล ผมต้องพาเขามาด้วยสิ คุณอย่าหาเรื่องผมได้ไหม
นี่หมายความว่าคุณสองคนคุยเรื่องนี้กันมาก่อนแล้วเหรอ
คือ
พอเถอะค่ะ ฉันว่าตอนนี้เนี่ยเรารีบไปงานเถอะนะคะ น่าจะสายแล้วอะเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยรอที่งาน นิกปะขึ้นรถกัน
ขึ้นรถเถอะคุณ
คุณเบล ฉันสนิทกับนิกขนาดนี้เนี่ย คุณจะหึงหรือเปล่าล่ะ
ไม่หรอกค่ะ
เบล ผมกับแบมอะเราสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะ คุณคงไม่คิดมากหรอกมั้ง อีกอย่างนะ ผมเชื่อว่าคุณคง ไม่เป็นผู้หญิงไร้สาระแบบนั้นหรอก
งั้นก็ดีค่ะ เอ้า ยืนนิ่งทำไมตอนนี้ ยื่นมือมาสิ
ค่อยเดินนะ
ถ้ายังไงเนี่ย พวกคุณก็เข้าไปในงานกันก่อนนะ ฉันขอตัวคุยโทรศัพท์แป๊บนึง
ได้สิ
เฮ้ยวิทย์ เมื่อกี้เห็นนิกกับแบมไหมควงกันมาก็เหมาะกันดีนะเว้ย อ๋อนี่คุณเป็นใครครับ
ฉันเป็นภรรยาของคุณนิกค่ะ
อ๋อครับ
เฮ้ยไม่เจอซะนานเลยได้ข่าวว่าเปิดกิจการใหม่นี่ว่า
ก็นิดหน่อยก็พอไปได้แต่ว่าก็ต้องหาอะไรเพิ่มเติมอีกเยอะ
เฮ้ยยังไงก็สู้ๆนะเว้ย
ได้ได้
จำได้ปะปอยอ่ะ
อืมจำได้อยู่
เฮ้ยปอย
หึ
อย่าสูบเลย
ทำไมอ่ะ
แบมมาท้องอยู่นะ
อ๋อเออเออว่ะลืมตัวลืมตัว
นี่นี่นี่เห็นปะ
ไม่เอาค่ะ
อืม
มาตั้งแต่หัวค่ำเลย
อะไรอ ไม่ลองไปทักทายหน่อยอ่ะ
จะพาฉันมาแนะนำให้เพื่อนรู้จักเหรอ แต่ทำไมคุณถึงไม่สนใจฉันเลยอ่ะ
มามามาเรามา คนหน่อย เฮ้ย ไปหมดเลยนะเว้ย
อ้าวคุณแบม เมารถไม่ใช่เหรอคะ มานั่งข้างหน้าดีกว่าไหม
ฉันไม่ได้เมารถแล้วแหละ ตอนแรกฉันเมารถเพราะว่าฉันยังไม่ชินทางต่างหาก แต่ตอนนี้ฉันชินแล้ว อุ้ย นี่นิก กินระวังระวังนะมันร้อน
ขอบคุณนะ คุณนี่ยังจำได้ดีเลยนะว่าผมชอบกินมาม่าตอนดึกอ่ะ
<laughs> กินเยอะๆเลยนะ
กินแล้วนะ อืม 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 อร่อยมากเลยอะ เบล เมื่อกี้แบมเขาเล่าเรื่องตอนเป็นเด็กให้ฟังด้วยอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ เบล นี่คุณเงียบทำไมอ่ะ ผมก็แค่คุยกับเพื่อนก็แค่นั้นเอง คุณอย่าคิดมากเลยนะ
เพื่อนเหรอ เพื่อนที่ป้อนบะหมี่กลางดึกให้คุณเนี่ยนะ
เบล ก็แบมเขาท้องอยู่นะผมจะปล่อยให้เขาหิวแบบนั้นได้ยังไงอ่ะ คุณอย่างนี้เง่าได้ไหม
งี่เง่าเหรอ แล้วตอนที่คุณทำอ่ะคุณได้นึกถึงฉันบ้างไหม
นึกถึงอะไรอีกล่ะเบล คุณก็เห็นอยู่ไม่ใช่เหรอว่าเขาท้องโตขนาดนั้นอ่ะเขาไม่มีสามีคอยดูแลเขาเหมือนตัวคนเดียวเลยนะ เขาพึ่งได้ก็แค่เราสองคนนี่แหละ มีแค่ผมนี่แหละที่ดูแลเขาได้อ่ะ นี่คุณใจแคบเลยนะ
ช่างมันเถอะ นอนกันเถอะพรุ่งนี้ฉันมีทำงาน
ขอบคุณนะคะ สามีฉันเนี่ยยังไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยอ่ะ
ก็เราเป็นเพื่อนสนิทกันนี่
ฉันขอบคุณมากเลยนะคะนิกคุณเนี่ยดูแลฉันเหมือนฉันเป็นคนพิเศษเลย
ไม่เป็นไรหรอก
ฉันไม่ทำงานก่อนเหรอ
เขาเขาเป็นอะไรของเขานะคะ
ไม่รู้สิ อาการเนี้ย เดี๋ยวก็หายเองแหละ
นี่คุณทำอะไรของคุณอะ
เออคือว่าท้องฉันอะมันโตขึ้นเรื่อยๆไงแล้วเสื้อผ้าที่ฉันเตรียมมาฉันก็ใส่ไม่ได้อะฉันก็เลยจะมาค้นดูตู้เสื้อผ้าเธอหน่อย
แต่นี่มันเสื้อผ้าฉัน แล้วคุณมาค้นตู้เสื้อผ้าฉันโดยที่ฉันไม่ได้อนุญาตเนี่ยนะ
เอาก็ฉันบอกแล้วไงว่าท้องฉันเนี่ยมันโตขึ้นเรื่อยๆเสื้อผ้าของฉันเนี่ยก็ใส่ไม่ได้เธอคงไม่ได้ใจแคบหรอกมั้ง
นิก นี่คุณได้ยินที่เขาพูดไหม
เบล คุณก็เห็นไม่ใช่เหรอว่าแบมเขาท้องอยู่อ่ะ คุณจะมาเถียงกันเรื่องเสื้อผ้าแค่นี้จริงๆเหรอ
ก็นี่มันเสื้อผ้าฉัน แล้วฉันก็ไม่ได้มีหน้าที่อะไรที่ต้อง support เขาด้วย
แต่ถ้าเธอไม่อยากให้ฉันใส่เนี่ยเธอก็ซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ฉันสิฉันจะได้ไม่ต้องหยิบของเธอมาใส่อะ
นี่เบล คุณเลิกใจแคบได้ปะ แบมเขาไม่มีสามีคอยดูแล เขาก็ต้องพึ่งคนรอบข้างแบบเรานี่แหละ ก็ถูกแล้ว
อุ๊ย
แบมแบมเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
อุ๊ยขอบคุณนะคะถ้าไม่ได้คุณเนี่ยฉันแย่แน่ๆเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ อยู่กับผมอ่ะ คุณปลอดภัยแน่นอน
นิก นี่มันเตียงฉัน คุณให้ผู้หญิงคนอื่นมานั่งบนเตียงฉันได้ยังไง
คุณมีเหตุผลนี่สิเบล นี่คุณไม่เห็นเหรอว่าแบมเขาลื่นล้มอ่ะ นี่เขาท้องโตอยู่แล้วผมก็ต้องช่วยเขาสิ
ใช่ค่ะอีกอย่างฉันก็ไม่อยากให้ลูกฉันเป็นอะไรด้วยถ้าไม่ได้คุณนิกมาช่วยเนี่ยฉันแย่แน่ๆเลยอะค่ะ
เห็นไหมเบล นี่ชีวิตคนทั้งคนเลยนะ คุณอย่าความรู้สึกหึงหวงของคุณน่ะมาอยู่เหนือเหตุผลทุกอย่างสิ
แล้วความรู้สึกของเมียคุณอะคุณเคยนับว่ามันเป็นความสำคัญบ้างไหม
ภรรยาที่ไม่เข้าใจสามีเนี่ยก็น่าเห็นใจหน่อยนะคะ
ดูนี่สิ <laughs> จำได้ป้าวันเนี้ย
มากเลยอะ
ดูสนุกกันดีเนาะ
เบล คือ เราสองคนไม่ได้ทำอะไรเกินเลยกันเลยนะ เราก็แค่ดูรูปสมัยเราเป็นเด็กกันน่ะ นี่ อีกอย่างอ่ะตอนนี้แบมเขาลำบากมากเลยนะ ผมก็แค่อยากจะช่วยเหลือเขาแค่นั้นเองอ่ะ
ลำบากเหรอ ลำบากหรือแค่รู้วิธีหลอกใช้ผู้ชายของคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองกันแน่ล่ะ
แต่ถ้าเธอเนี่ยดูแลสามีเธอดี สามีเธอจะมาหาฉันเหรอ
พูดเรื่องคุณอ่ะแบม
คุณไม่ต้องห้ามเพื่อนสุดที่รักของคุณหรอกนะ เพราะที่ผ่านมาคุณก็ปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำๆ โดยที่คุณก็รู้ว่าฉันเจ็บปวดมากแค่ไหนอะ ฉันท้อง
จริงเหรอเบล นี่ ผมกำลังจะได้เป็นพ่อคุณแล้วใช่ไหม
คุณไม่ต้องดีใจหรอกนะ เพราะฉันจะไม่ยอมให้ผู้ชายที่ไม่รักษาระยะห่างกับผู้หญิงคนอื่นมาเป็นพ่อของลูกฉันหรอก คุณอ่ะมันไม่สมควรเป็นพ่อของลูกฉันเลยด้วยซ้ำ
เบล คุณจะเอาทุกเรื่องทุกเรื่องมาเหมารวมกันสิ นี่ ผมกับแบมเราไม่ได้มีอะไรกันจริงๆนะเราเป็นเพื่อนกันจริงๆผมต้องทำยังไงคุณถึงจะเข้าใจอ่ะ
แล้วคุณจะให้ฉันเข้าใจยังไงล่ะ ตั้งแต่มีผู้หญิงคนนี้เข้ามาในบ้านของเราอะทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมด คุณจะให้ฉันมองว่ามันปกติงั้นเหรอ
แต่ผมไม่ได้คิดอะไรเกินเลยกับเขาเลยนะเราสองคนเป็นเพื่อนกันจริงๆ
นิก ความซื่อสัตย์อะนะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณไม่ได้ไปนอนกับใคร แต่มันขึ้นอยู่กับว่า คุณปล่อยให้คนอื่นมาแทนที่พื้นที่ในหัวใจของคุณอะ แล้วที่ผ่านมาคุณก็ทำตรงข้ามทั้งหมด
นี่จะทะเลาะกันเพราะเรื่องแค่นี้เนี่ย
เงียบไปเลยนะแบม
บ้านหลังนี้ ทรัพย์สินทุกอย่าง รวมถึงบัญชีที่คุณใช้ เป็นชื่อของฉันทั้งหมด พรุ่งนี้ฉันจะให้ทนายมาจัดการ คุณก็คิดเอาเองแล้วกัน ว่าจะยังไงต่อไป จะอยู่ต่อ หรือว่าจะไปกับเขา ส่วนเธอเตรียมรอรับผลกรรมที่ทำไว้กับฉันได้เลย ไม่นานเกินรอหรอก
นี่
เบล จะไปไหนลูก
จะไปในที่ที่มีแต่คนให้เกียรติและเห็นคุณค่าในตัวหนูค่ะ
เบล เบล
เบล
เบล
เบล ฉันนี่ละอายใจแทนแกสองคนจริงๆ เบลจะเป็นลูกสะใภ้คนเดียวที่ฉันภูมิใจที่สุด ส่วนคนอื่นไม่ใช่ ทำไมคะนิก ครอบครัวปกป้องไม่ได้หรือยังไง ถึงได้ไปปกป้องผู้หญิงคนอื่น ถ้าแกอยากจะดูแลปกป้องกันมาก ก็เชิญแกดูแลไปด้วยกันแล้วกัน ส่วนฉันน่ะจะไม่ยุ่ง
แม่
เบล
เธอคนเดียวเลยอะ